อ๋อท่านไม่ได้ใส่หมวก
อ๋อท่านไม่ได้ใส่หมวก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถาน จังหวัดน่าน น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินทาน กับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช พระบรมรานุญาต ทั้งผ้ากฐินทานนี้ ก็ตามพุทธานุญาต ยกให้ภิกษุที่สงฆ์ ทำกฐินภารกิจ และมีพระสัทธาจารย์ผู้รู้สังฆารามในนามนี้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลาธิกาธิคุณมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น บัดนี้สงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดไปช่วยกันยกให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ พิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระเทพปริยัติวิจารณ์ เจ้าอาวาสวัดคลองโพธิ์ เป็นผู้ฉลาดสามารถเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นณท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
ครับลำดับนี้ดร.กนิฐ สีสมอ่อนประธานพิธี จะได้ ถวาย เครื่องบริวาร ผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับจากเจ้าหน้าที่นะครับที่อัญเชิญมาก็จะมีบาตร ตาลปัตรนะครับแล้วก็ย่ามรวมไปถึง บริวารกฐินทั้งหมดนะครับ
ชุดแรกถวาย ท่านหนึ่งไตรก่อนนะครับแล้วชุดที่สองตาม ชุดแรก1 ถึง 25นะครับ ไปถึง
เข้าวัดยังไม่ได้ก็ขออนุญาต
เอาไปก่อนนะครับแล้วชุดที่สองแล้วตามครับ
ที่ ต่อ
คนละหนึ่งไตรคนละหนึ่งไตรนะครับ
เมื่อลำดับพิธีได้ทั้งหมดแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการที่
หลักๆเลยนะครับวัดนั้นก็จะเป็นสำนักเรียนนะครับวัดเรียนบาลีเรียนนักธรรมนะครับแผนกธรรมบาลีเนี่ยพระปริยัติเนี่ยนะครับหรือเป็นวัดที่ มีความเก่าแก่นะครับเป็นโบราณ สถานโบราณวัตถุเนี่ยนะครับหรือเช่นวัดพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยนะครับวัดพระธาตุช่อแฮวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นวัดที่นะครับเช่นเป็นสถานที่ที่เมื่อใครไปถึงแล้วจะต้องมาวัดนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับอย่างเช่นเราไป แพร่เราก็จะไป วัดช่อแฮพระธาตุช่อแฮเนี่ยนะครับ อุตรดิตถ์ก็วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับก็จะเป็นปูชนียสถาน ที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นวัดที่ พระบรมวงศานุวงศ์อดีตยุคจนถึงปัจจุบันนั้นเคยเสด็จนะครับก็จะมี ระเบียบขั้นตอนปฏิบัติการขอจากวัดราชเป็นอารามหลวงนะครับพระอารามหลวงแล้วก็ วัดใดนะครับที่ได้รับการยกฐานะจากวัดราชเป็นพระอารามหลวงแล้วนะครับ พัด หรือสมณศักดิ์พัดนะที่รับพระราชทานนั้นแต่ถ้าวัดนั้นยังไม่ได้เป็นพระเจ้าคุณนะครับเป็นพระครูนะครับพัดนั้นก็จะเป็นพัดเปลวเพลิงนะครับสีแดงนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่เวลามีเมื่อวัดนั้นได้รับการยกฐานะจากวัดราชเป็นพระอารามหลวงจะต้องได้รับผ้ากฐินพระราชทาน ดังนั้น ผู้ที่จะ ถวายดิเรกได้นะครับต้องเป็นพัด เนี่ยนะครับพัดเปลวเพลิงเนี่ยนะครับหรือพัดยอดแหลมนะครับทรงพุ่มเข้าบินนะครับแต่ถ้าเป็นพัดปรเรียนจะเป็นพัดหน้านางหรือพระครูทั่วไปนะครับเขาเรียกว่าพัดปรเรียนเป็นพัดหน้านางนะครับฉะนั้นมันจะแตกต่างกันนะครับเป็นพระครูเรียกว่าพระครูเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับจะพัดเปลวเพลิงสีแดงพระทางพระเรียกว่าพัดเปลวเพลิงนะครับแล้ววัดนั้นๆนะครับเวลาขอ สมณศักดิ์นะครับก็จะ เป็น เจ้าคุณนะครับเจ้าคุณก็จะแบ่งเป็น3ระดับนะครับเจ้าคุณ เรียกว่าสามัญปริญญาก็คือมีปริญญาธรรมนะครับ จะปริญญา3ปริญญา4ปริญญา5ปริญญา6ปริญญา7แล้วแต่สุดท้ายคือปริญญา9นะครับก็จะ ขอ เป็น เจ้าคุณชั้นสามัญปริญญาสามัญยกหมายความว่า พระครู นะครับเป็นพระครูมาก่อนอย่างเช่นพระครูเกษมธรรมลังการอย่างเงี้ยครับถ้าจะขอตอนนี้อย่างอาจารย์ดอนเนี่ยนะครับท่านจะเป็นเจ้าหน้าอำเภอชั้นพิเศษนะครับถ้าจะขอพัดต่อไปก็เป็นเจ้าคุณสามัญยก คือไม่มีปริญญานั่นเองนะครับอย่างน้อยก็นักธรรมตรีนะครับอย่างน้อยนะครับ ฉะนั้นการดำรงตำแหน่งเจ้าวาดก็เหมือนกันการจะแต่งตั้งพระครูก็เหมือนกันอย่างน้อยต้องครองตำแหน่งเจ้าวาด10 ปีหรือ10 พรรษา นะครับจึงจะขอได้ นะครับ ฉะนั้นก็จะมีพัดอีกอันหนึ่งก็คือพัด วิปัสสนาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์นี้จะเป็นพัดสีพื้นสีขาว นะครับจะ นั่งเหนือกว่าพัดมหาปริญญา นะครับก็จะมีพัด วิปัสสนาจารย์พัด เจ้าคุณสามัญปริญญาแล้วก็เจ้าคุณสามัญยก นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหมายความว่า พระภิกษุสงฆ์รูปใดที่ได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์นั้นนะครับก็จะเรียกว่าได้รับความมงคลนั้นก็จะ เป็นมีศักดิ์และสิทธิ์ในการแต่งตั้งนะครับมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้นะครับอย่าง เจ้าคุณสามัญก็จะแต่งตั้งได้3รูปอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับต่อไปก็จะเรียนเชิญดร.กนิฐ สีสมอ่อนได้ถวายปัจจัยเพื่อบำรุงพระอารามครับขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระเทพปริยัติวิธาน เจ้าอาวาสวัดคลองโพพระอารามหลวง และเรียนท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐินพระราชทาน ให้สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานจังหวัดน่าน นำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณพระอารามนี้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงขอภาวนาถวายจตุปัจจัยถวายเป็นพระราชกุศลมีรายการดังต่อไปนี้ ถวายบำรุงและบูรณะพระอาราม 741,726 บาท ถวายองค์ครองผ้าพระกฐิน 5,000 บาท ถวายพระผู้สวด2 รูปรูปละ 2,500 บาทรวม 5,000 บาท ถวายพระอันดับ 22 รูปรูปละ 1,500 บาทรวม 33,000 บาท ถวายสามเณร60 รูปรูปละ 500 บาทรวม 30,000 บาท บำรุงโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีจำนวน 30,000 บาท ให้ทุนการศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดคลองโพ 5,000 บาท โรงเรียนเทศบาลท่าอิฐ 5,000 บาท โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี 5,000 บาทรวม 15,000 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 28,550 บาท รวมทั้งสิ้น 1,68,276 บาทถ้วน จึงประกาศเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงอุบาสกอุบาสิกาและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
ยาทามุขัง อนุสานัง อตินังสังคันโตมุขังอติปานังมุขังจันโทปาสุโตอุปตังมุขัง ปุญญมา ปุญญมาตังคาธรรมานังสังโฆโยอุปตังมุขัง มริสามมัญญันตาสาตาราคานสุขิตาเปตาสมันตุสุขตังภาย ปาปุญญปัญโย
กาเล
อาทิเมตวสตังชีวตุอาทิเมตวสตังชีวตุ อาทิเมตวสตังชีวตุทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรมินทมหาราชาสุขิติจังสุขิธรรมังสุขิลาโภชโยมังคลังปรมินทมหาราชโลกาภวตุสัพพาขอถวายพระพร
ภวตุ โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
อะไรของที่ลึกเข้ามา